มิตรภาพที่ดี ผู้กำกับอ๋อ ให้กำลังใจแอฟ ทักษอร ยังรักและเคารพคุณพ่อเสมอ คนเรามักจะได้เห็นมิตรภาพของมิตรแท้ในยามทุกข์ เช่นเดียวกันกับแอฟ ทักษอร ที่ในตอนนี้ได้สูญเสียคุณพ่อผู้เป็นที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับ หลังจากที่รักษาตัวมานานแน่นอนว่า ก็มีบรรดาเพื่อนๆและแฟนคลับหลายท่าน ที่เข้ามาร่วมให้กำลังใจกันอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกันกับด้านผู้กำกับอ๋อ ซึ่งเป็นอดีตคนรักของแอฟ ทักษอร ก็ได้เดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยตั้งแต่วันแรก และนอกจากนี้ยังได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมด้วยกัน พร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า สู่สุคติสัมปรายภพครับคุณพ่อ แอดอนุสรณ์ ผู้ชายที่ใจดีที่สุด และอบอุ่นเสมอสำหรับลูกๆ เคารพรักคุณพ่อเสมอ ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวพักสุขเจริญด้วยครับ พร้อมด้วยอีโมจิรูปหัวใจสีแดง แฮชแท็ก ครอบครัวรัตนพร